สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพจน์มาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่เราเป็นครั้งแรกครั้งนี้เป็น ep ที่สองนะคะคราวที่แล้วเราเรียนกันว่าคําที่ใช้เรียกตัวนะคะเรียกตัวเราเรียกตัวคนที่คุยด้วยแล้วก็เรียกคนอื่นนะคะก็จะมี i คือเรา we คือมีเราอยู่ด้วยกับคนอื่นที่ทํากิจกรรมด้วยกันร่วมกัน you you คือผู้ชายที่เราคุยด้วยนะคะ หรือถ้าเราคุยหลายๆคนพร้อมกัน ician, ก็เรียก U เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเรียกชื่อแล้วก็เรียกสรรพนามคําแทนนะคะเรียกแยกเพศชีเพศหญิงฮีเพศชายสรรพนามแทนคนหลายๆคน d e y นะคะคราวนี้มาดูซิว่าแล้วจะใช้เป็นประโยคย,ยังไง I V คราวที่แล้วนะคะ U ชื่อชื่อภาษาอังกฤษเรียก name นะคะแต่เราจะไม่เรียก name อะไรเราจะเรียกชื่อคนแล้วก็จะมีช h e แทนผู้หญิง he แทนผู้ชายเด y แทนหลายคนแล้วก็ it แทนสิ่งของสัตว์พดเพิ่มให้สัตว์และสิ่งของบางคนบางคน บางคนเนี่ยเขาจะเรียกสรรพานามเหมือนคนเลยนะชีฮีนะอยู่ที่ว่าเขามีความรักมากน้อยแค่ไหนอย่างเลี้ยงสัตว์เนี่ยหลายๆคนเขาจะเลี้ยงเป็นลูกเลยเราก็จะเรียกตามเพศช,ชีฮีเหมือนกันเรือเขาก็จะเรียกชีนะคะที่พได้ยินมาเรือเล็กชีรถเล็กชีอย่างเงี้ยสิ่งของอะ่ะเขาก็เรียกได้ถ้าเขา ให้ความสำคัญมากๆรักมากๆนะคะเขาจะไม่เรียกอิดนะคะคราวนี้เรามาดูคำที่ใช้คู่กันนะสิ่งแรกคือ verb to be ก่อน verb to be เนี่ยก็จะมี is, am, are นะคะ is, am, are อะโปจับคู่อย่างนี้ am ใช้กับ i นะคะ am ใช้กับ i am ใช้กับ i is ใช้กับชื่อ คนเดียวนะคะอีใช้กับชื่อคนเดียวหรือเป็นสิ่งของก็ได้ก็ใช้อีสเหมือนกันที่มันเป็นสิ่งเดียวคนเดียวอย่างเดียวนะคะชีชีก็ใช้อีสเหมือนกันเพราะว่าชีเป็นสรรพนามใช้แทนกับสิ่งของไม่ใช่สิ่งของสิใช้แทนคน่เราพูดคนก่อนเพราะตอนแรกป,ปดพูดถึงมีแทนสิ่งของได้ด้วยแทนสัตว์ได้ด้วยชี คือสรรพนามแทน1น,นะคะแล้วก็ he เหมือนกัน he ก็คือสรรพนามแทน1เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กับ e s นะคะ day ใช้คู่กับ r นะคะ r แล้วก็มา it นะคะ it ก็คือแทนสิ่งเดียวคนเดียวก็จะใช้คู่กับ e s เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องจับกลุ่มเอาไว้ด้วยกันมันถึงจะดูง่ายนะคะแล้ว you ล่ะ ยูกับ V เหมือนกันนะคะยู U ก็คือคนเดียวและหลายคนใช้ R นะคะยูยูมันเป็นตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นคนเดียวก็ได้หลายคนก็ได้ก็ใช้ R เหมือนกันส่วน V ก็จะเข้าข่ายหลายคนใช้ R นะคะ r าและคราวนี้จะยกตัวอย่างเดี๋ยวโบทำให้ให้ตัวมันเล็กๆหน่อยจะได้มองเห็นทั่วถึงใช้จำไปเลยนะคะเพราะเราเรียนเราไม่อยากท่องหลักการอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เราก็จำเอาแล้วกันว่าคำอะไรใช้กับอะไร ismr a a e เขาเรียกว่า verb to be นะคะเอาไว้ใช้ตอนที่จะบอกบอกกล่าวว่ามันเป็นอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นเฉยๆ i am เราสามารถจะใช้ i am ในการบอกชื่อได้นะเราไม่จำเป็นต้องเรียกว่า my name นะคะ my name i am ก้อยสมมติ ก้อยชื่อคนต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ I am ก้อยแป๊บหนึ่งนะทำไมมันไม่พิมพ์ใหญ่อดอ่ะ I am ก้อยหรือ i am แซมสมมติผู้ชายแนะนำตัวมาหรือ i am atiche อ่าอ,อย่างนี้ก็ได้หรือ i am pretty อะ pretty ไม่เอา i am cute ก็ได้อ่ะ คิ้วแปลว่าน่ารักอันนี้เป็นการบอกกล่าวให้รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือ i am happy อย่างเงี้ยฉันมีความสุข i am sick ฉันไม่สบายหรือ i am hungry ฉันหิวอย่างเงี้ยนะคะต้องเขียนคำแปลไหม, <laughs> มาเกตคำแปลให้หน่อยก็ได้เดี๋ยวเยวเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือครูฉันเป็นครูอันนี้ฉันน่ารักพี่ว่สอนนะไม่ค่อยสอนให้ท่องความหมายสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเวลาใช้จริงๆอะนะบางครั้งความหมายมันไม่ได้หมายถึงตามที่เราท่องทั้งหมดหรอกอมซิกก็ไม่สบาย I am h u งกรีก็คือฉันหิวเวลาใช้ใช้ทีละคำนะอย่าใช้ทีเดียวรวมกันดึลวดเดียวเป็นแถวๆแ,แ,แบบนี้ไม่ใช่นะ อันนี้อ่ะอันนี้เปลี่ยนสี verb to be แล้วก็อันนี้ก็สิ่งที่เราจะว่าเป็นอะไรที่ใช้กับ I am นะคะคราวนี้มา we we are เหมือนข้างบนเลยยกเวน้น We a r e เนี่ยเป็นหลายคนนะคะ We a r e ก้อยไม่ได้ทั้ง we a r e ต้องมีหลายชื่อสมมุติ vr ก้อยอก้อยสมแล้วก็มีปินอย่างเงี้ยสคนหรือ vr teacher คราวนี้ต้องเติม s แล้วนะเพราะว่า v ต้องเป็นหลายหลายสิ่ง v หลายคนอะ v ต้องหลายคน i คนเดียว i ใช้กับอ่ะ จำไว้ไใช้กับอะถ้าเป็น V หรือเป็นตัวอื่นอะไม่มีอะไใช้กับอะชีฮีอิดใช้กับอะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งเดียวเป็นคนเดียวงงเปล่าถ้างงก็ฟังใหม่รีวายฟังใหม่ <laughs> สิ่งเดียวใช้กับอะนะคะอะ article เขาเรียกอะกับเดอเนี่ยเขาเรียก article นะคะอะแล้วเดี๋ยวเดอสอนที่หลังนะเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ที่เน้นเน้นคือเน้น ismr เนี่ยใช้กับประธทานตัวไหนแล้วก็ยกตัวยอย่างว่าใช้อะไรได้บ้างนะคะหรือ vrq ก็เหมือนเดิมไม่ต้องเติม s นะคะคำที่เติม s คือคำที่เป็นคำนามงงอีกไม่เป็นไรหรือ v r happy อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะหรือ v r sick ป่วยพร้อมกันหรือ v r hungry หิวพร้อมกันอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ต่างคือ VR บอกชื่อบอกชื่อ V บอกคนเดียวไม่ได้ V ต้องบอกทุกคนนะคะแล้วก็ t e ชเชอร์ teacher, อาชีพเป็นเป็นคนเดียวไม่ได้เป็นหลายคนแต่ถ้าเป็นอาชีพต่างกันก็บอกทีละคนก็เป็นอะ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 ไปนะอย่างทิชเชอร์อะซิงเกอร์ single, นักร้องหรืออะอะไรดี อัสスไดรเวอร์คนขับรถอย่างเงี้ยถ้าเป็นแต่ละคนแต่ถ้าเป็นอาชีพเดียวกันก็ใส่ S, <S ไปนะคะ You, you เหมือนกัน You สมมติเราจะเล็กชื่อเขา you are. you are You are Tom เนี้ยเราก็เรียกอ๋อคุณคือทอมใช่ไหมย o u are Tom หรือ You are a t e a c h e ออันนี้กรณีที่คุยกับคนคนเดียว You are a teacher แต่ถ้าเราคุยหลายคนเราจะเรียก you are tom and tim อ่าสมมุติ you are tom and tim อ่ะผมเขียนให้สมมุติสองคน tom and tim tom and tim, tom and tim ก็จะกลายเป็น teacher มี s อย่างนี้นะคะอ่ะหรือ you are q อันนี้เหมือนเดิมเลยไม่ต้องเติมอะไรนะคะไม่เกี่ยวเพราะว่า ไม่ใช่คำนาม you are happy you are sick คือดันป่วยพร้อมกันมีความสุขพร้อมกัน you are hungry h ิวพร้อมกันอีกอย่างนี้นะคะ,ะและ้วคราวนี้ชื่อชื่อ,อเราก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้ชื่อนะเราแทรกชื่อนะคะชื่อคือทอมอ่ะทอมเอปเปลี่ยนเปลี่ยนสีให้เอาสีม่วงไปเลยอ่ะทอมอี อ่ะ uh, teacher นี่อันนี้คือในกรณีที่เราพูดถึงเขานะ Tom is a teacher เงี้ยหรือ Tom is cute สมมุติเอาเหมือนข้างบนนะ Tom is cute อย่างนี้ก็ได้หรือ Tom is happy ได้เหมือนกันแต่นี้เป็นลักษณะที่เราพูดถึงคนชื่อทอมซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในบทสนทนาเราแต่เราพูดถึงเขานะคะ หรือทอม is sick ทอมไม่สบายหรือ Tom is hungry Tom is หิวอย่างงี้นะอ่ะเรานี้ถ้าเราไม่ใช้ทอมเราจะเรียกทอมเป็นครั้งที่2องทอมเป็นผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นทอมจะมาที่ he นะคะ he อ่าอันนี้อันนี้เรียกทอมครั้งที่2นะโบต้องต้องเขียน กาวอะไรไหมเอาโปสลับที่ให้แล้วกัน he และอันนี้เอาเป็น she สมมติอันนี้เรียก tom ครั้งที่สองหมายถึง mm hmm. เรียกครั้งที่สองอะเรียกครั้งที่สองนะคะตัวมันเล็กหน่อยจะได้อยู่บนทัดเดวอ่ h he หมายถึง tom เรียกครั้งที่สองนะคะเอาสีเดียวกัน tom is he is เอาอะไร he is a teacher สมมติ สมมุติเราคุยเรื่องทอมเรื่องอะไรไปแต่เรายังไม่พูดถึง is a teacher หรืออะไรพวกนี้สมมุติเรายังไม่ได้พูดไงแล้วเราก็มาคุยอีก he is a teacher อย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะถ้าใช้สรรพนามตัวนี้นะ he is cute เหมือนกันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ he is happy he is sick he is hungry เหมือนกันเลยนะคะคราวนี้ถ้าเป็นเรียกสมมติ ทอมทอมเป็นผู้หญิงอันนี้ก็เรียกครั้งที่สองเหมือนกันสมมติทอมเป็นผู้หญิงเรียกครั้งที่สองอ่าเหมือนกันเดะเลยค่ะถ้าเรียกครั้งที่สองก็เหมือนข้างบนเป๊ะก๊อปปี้มาได้เลยไม่มีอะไรแตกต่างเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวไงนะแต่ถ้าเป็นเดถ้าเป็นเดเนี่ยเราต้องมีก่อนเราต้องมีมีข้างบนก่อนว่าเราจะเรียกใครสมมุติ ่าไม่เรียกไม่เรียกงั้นนันโปรโยกตัวอย่างข้างบนตรงเนี้ยนะอันนี้เป็นทอมแล้วสมมุติเราเรียกชื่อป๊กกอปปี้มาแล้วกันคุณจะได้เห็นตัวอย่างโปดจะเรียกชีนะคะเป็นชื่อก่อนเอาเป็นชื่อเอาเป็นชื่อจอยอ่าเรียกชื่อจอยจอยอ a a ท e เชอร์จอยอีสคิวจอยแฮปป h ้ไฮ s i c จอย y is แอ n ก r เหมือนกันแล้วเราเรียกจอยครั้งที่สอง พูดเปลี่ยนชื่อเป็นสีให้แล้วก็เรียกจอยครั้งที่2นะคะก็เหมือนกัน joy is a teacher a is cute is happy s i c k hungry อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะแต่จริงๆเวลาเราพูดเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่พูดอีกหรอกเราก็จะพูดถึงว่าแล้ว joy is a good teacher หรืออื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับที่กล่าวไปแล้วนะแต่นี้ให้ดูลักษณะการใช้คำนะคะ เหมือนเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นคนเดียวอะ่ะมันจะเหมือนกันหมดเลยรวมกระทั่งไอด้วยเงี้ยแต่ถ้าเป็นหลายคนเนี่ยอะไรที่แตกต่างไงนะทิชเชอร์เนี่ยนะทิชเชอร์อนะยกเวน้นยูนะยูนะถ้าง,งงถามนะคะคราวนี้เดสมมุติเราพูดถึงทอมกับจอยไปแล้วแล้วเราจะพูดถึงทอมกับจอยอะไรทั้อย่างหนึ่งสมมติเราพูดถึงโอ้ Tom and Joy is coming แต่สมุดเราพูดอย่างนี้แล้วเราก็เราพูดถึงอะ t y e y a r e teacher คข้านี้เราไม่มีอะแล้วนะเพราะว่าทอมกับจอยสองคนแล้วสรรพนามเรียกทอมกับจอยคือ they They are teacher อื่นๆ They are cute ไม่มี s นะคะ They are happy เพราะคำพวกนี้ไม่ใช่นามนะคะคำพวกนี้เขาเรียก adjective ถ้าจำไม่ได้ไอ้พวกคำที่เป็นทาง แกมมาไม่เป็นไรเราจำไปใช้แล้วกันนะคราวนี้เนี่ย it it ถ้าเราจะใช้ it เนี่ยเราต้องเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งมาอย่างหนึ่งก่อนเอาอะไรดีต้องต้องเรียกชื่อเหมือนกัน it เนี่ยเอาไปอันนี้กด copy ตรงนี้มาก่อนนะ it สมมติเราเรียกอะคา อาคาอาคานี่เล็กชื่อชื่อคือคาเราใส่อะอ r t i c l e อะด้วยเพราะว่ามีคันเดียวคันใดคันหนึ่งไม่ได้เจาะจงแต่ถ้าเราจะใช้เดอะคาได้ไหมก็ได้แต่เดอะเนี่ยเราจะใช้ตอนเจาะจงรู้ว่ามันเป็นรถของใครมากกว่าอ่ะตอนนี้เรายังเรายังไม่ได้รายละเอียดเราเอาเลอยๆจะใช้เดอะคาหรือจะใช้อาคาก็ได้อ่ะเดอะคา is is อะไร the car is nice อ่ะเป็นอย่างนี้ล้กัน the car หรืออาคาก็ได้นะคะเราเรียกล้ is nice เอาสีเขียวอ่ะแปลว่าเออรถคันเนี้ยมันดีจังเลยดูดีหรือ is อย่างสับอย่างอื่นก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างไปก่อนแล้วเราก็จะพูดถึงไอ้รถคันเดิมเนี่ยแหละเราก็พูดว่า it is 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 expensive อ่า expensive แปลว่าแพงนะคะ expensive แปลว่าแพงอะ่ะอย่างเงี้ยในนี้นะคะที่โบสอนมาคืออยากให้คุณรู้จักแค่ว่า I ใช้กับ verb to be am นะคะ V U ใช้กับ verb to be are นะคะแล้วก็ชื่อคนสรรพนามผู้หญิงผู้ชายคนเดียวใช้กับ is นะคะ is แล้วก็สรรพนามหลายๆคน d e y ใช้กับ R It It คือสิ่งเดียวใช้กับ Is อันนี้คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะว่า I ใช้กับ e r b to be ตัวไหน V ี you. ใช้กับ e r b to be ตัวไหน e r b to be มีแค่3ตัว Is a เ a R e เท่านั้นนะคะ,ะเดี๋ยวแยกให้ดูอีกทีหนึง่ง e r b t to e อ่ะ r b to be verb to, to be นะคะ ก็จะมี is am are is ใช้กับ is ใช้กับสิ่งเดียวคนเดียวสิ่งเดียวนะคะคนเดียวสิ่งเดียวเป็นนามหรือสรรพานามก็ได้เช่นชื่อคนชื่อคนชื่อสิ่งของชื่อคน สิ่งของหรือสัตว์หรืออื่นๆน,นะคะที่เป็นนามหรือสรรพนามและชื่อเรียกชื่อเรียกพื่สะกดสรรพนามไม่ค่อยถูกอะอ่ะสรรพนามสกดไงชื่อเรียกแทนเลยกชื่อเรียกแทนสรรพนามนั่นเองนะคะเช่นสรรพนามก็จะเป็น he she it ส่วนชื่อสัตว์สินของอื่นอันนี้ก็อย่างเช่นอทอมจอยอาคาออดอกได้ง่ายงีบก่อนเงี้ยนะคะออดอกแต่ออดอกในตัวอย่างไม่มีจะงงไหมล่ะ,ะแล้วก็แอมนะคะแอมใช้กับไอเท่านั้นแล้วก็อา ใช้กับหลายคนหลายสิ่งชื่อคนนะคะก็เช่นชื่อเหมือนข้างบนเลยเดี๋ยวบดกอปี้อันนี้มาชื่อคนสิ่งของสัตว์และอื่นๆเช่นอ,อันนี้ต้องพ่วงกันทอมแอนด์จอยอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเป็นถ้าเป็นหลายสิ่งคาก็ต้องมี S แบบนี้ dogs ก็ต้องมี s แบบนี้ในกรณีที่เราเรียกก่อนนะไม่ต้องไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเอาไว้จะสอนให้ที่หลังนะคะส่วนสรรพนามก็จะเป็น d หรือ V อย่างงี้หรือไม่มีแล้ว oy o u อย่างเงี้นะยู you. แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะงงนะคะถ้าใครมีคำถามก็ถามมาแล้วก็จะอธิบายให้เพิ่มเติมนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ